มาเก็บมะเขือค่ะเพื่อนๆ น้องเขยเขาไม่เอาแล้ว มันเกะกะเขาต้นมันใหญ่เกินไป เขาจะเอาปลูกอย่างอื่น มาตอนให้เขาก่อน <laughs> ดูสิน่ะ มันกินเนื้อที่เขาเยอะ <laughs> โอ้ มะเขือ มะเขือเทศเขา ออกลูกละ <laughs> ร้านนี้ก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวก็โควิด เดี๋ยวก็โควิด สงสารน้อง <laughs> เดี๋ยวสิ ไอตัวนั้นอยู่ข้างบนเรียกเขา <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ เอาพระอาทิตย์อยู่ไหนเนี่ย พระอาทิตย์หลบอีกแล้ว อ่า ไม่ได้หลบหรอกอยู่นู่น นู่นค่ะ คู่กับเสาไฟนะคะ ประเทศไทยต้องมีเสาไฟ ประดับโลกา <laughs> สวัสดีนะคะ